สวัสดีครับผมสมชายจากรถบ้านสมชายนะครับ วันนี้ผมมีรถรีโว มานำเสนอนะครับเป็น แคปนะครับ เป็น สี่คูณสี่ นะครับอันดับแรกเราจะพามาดูรถคันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นรถเข้าใหม่ทั้งสองคันเลยนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวเชิญมาดูกันเลยครับครับผม อ่ามาดูนะฮะภายในห้องโดยสารนะครับ รถเรายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ อ่าภายในสวยเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับเรียบร้อยนะครับกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่ ภายในสะอาดเรียบร้อยนะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะฮะ โอเค นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆเลย นะครับ อ่า สี่คูณสี่นะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าไมล์เลยก็อยู่ประมาณแสนกว่าโลนะครับ โอเค แล้วก็ยางนะฮะ ยางมาดูยางกัน ยางคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะเป็นโยโกฮาม่านะครับ เรียบร้อยนะฮะ มีหลังคาให้พร้อมนะครับ อ่าสีเดิมๆเลยไม่เคยทำสี นะครับ มาวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ เนี่ย เรียบร้อยนะฮะเดิมๆหมดทุกอย่าง อ่า โอเคดูข้างล่างนี่ข้างล่างใต้ท้องเรายังไม่ได้ล้างเลยนะ สภาพเรียบร้อยนะฮะไม่มีผุไม่มีอะไรเลยนะครับ สภาพสวยครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะเพจก็เป็น สองพันสิบแปด นะครับ อ่าเป็นเดือนเพจเดือนกุมภานะครับแต่ภาษีจดเดือนมีนานะครับผม อ่ะมาดูฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะ สภาพเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยนะครับ ภายใน โอเค ยังไม่ได้รีโนเวทนะฮะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย อ่าโอเค เดิมๆเลยนะฮะอันนี้ให้ดู เม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ รถไม่เคยทำสีเลย สภาพเรียบร้อยนะครับสมุดคู่มือเช็คศูนย์ มีเรียบร้อยนะฮะ นะฮะคู่มือการใช้รถนะครับกุญแจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ กันชนหน้าอาจจะมีรอยลิ้นนิดๆหน่อยๆนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ได้ครับพอดีรถมันเพิ่งมา โอเค อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะมายังไงก็อย่างนั้นเลยฮะคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ มันจะมีตัวสัญลักษณ์คือตัว R กับตัว L คานเดิมนะฮะ เพจเดิมเพจเป็นปี สองพันสิบแปด นะฮะ เดือนกุมภานะครับ February นะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีนะฮะ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค นะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้ สภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวราคาเรามาคุยกันนะฮะ เดี๋ยวผมให้ไปดูอีกคันหนึ่งเป็นสี่ประตู โอเค เดี๋ยวเอาเจ้าคันนี้ก่อนแล้วกันผมนำเสนอนะฮะราคา ผมราคาพิเศษเลยนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบแปด นะครับ ราคานี้เลยนะครับงาน ผมให้ดูสภาพตามที่ที่มาเลยนะฮะมันมามีรอยนิดๆหน่อยๆอันนี้ผมเก็บงานให้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคันนี้เรียบคงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ